มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดี สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้า มาเขาหัวเขาสวนอีกเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะค่ะ นี่หนูจิมาปลูกแตงกวาเนาะ อันนี้คือเมล็ดแตงกวาเด้อพี่น้องเด้อ เมล็ดแตงกวาอันนี้คือ อันท่อซีเมนต์ไหมคะเนี่ย ท่อซีเมนต์ที่ใส่ปลูกถั่วพูเนาะค่ะ หนูก็รื้อถอนออก หนูก็เฮ็ดใหม่เนาะค่ะเนี่ย รื้อถอนออกเฮ็ดใหม่ปลูกได้เด้อค่ะ เอาใส่ข้างเก่านี่แหละ ให้มันขึ้นข้างเก่าพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้ให้มันขึ้นข้างเก่า อันนี้เมล็ดแตงกวาหนูบ่ได้แช่น้ำบ่เฮ็ดเป็นต้นกล้าเด้อพี่น้อง แตงกวาเป็น พืชตระกูลที่เบาเนาะ เบาแล้วก็เกิดง่ายค่ะพี่น้อง หน้าร้อนหน้าหนาวก็ปลูกมันขึ้นเก่าแล้วค่ะ บ่ปลูกอยู่บ่ได้พี่น้อง ปลูกหลุมละสามเม็ดเนาะ หลุมละสามเม็ด แตงกวาแตงล้านเนาะค่ะ หนูซื้อมา ซองละสิบบาท สามสี่มือแล้วก็เขาก็พ่นเนาะค่ะ นี่เนาะ แล้วก็เอาดินกลบแบบนี้นิดหน่อย ค่ะดินกลบนิดหน่อย เดี๋ยวเขาก็จิงอกค่ะบ่โดนค่ะ แป๊บเดียวสามสี่วันเขาก็จะงอกเนาะนี่อีกหนึ่งกระถางอันนี้ต้นถั่วพูรอบใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ กำลังเท้าเคี้ยขึ้นแล้วค่ะนี่ ต้นถั่วพูรอบใหม่เนาะ อันนี้ก็จะปลูกแตงกวาเหมือนกัน หลุมหนึ่งหนากระจีหยอดประมาณสามเมตรเนาะค่ะ ปลูกไปอยู่ไปกินเขาเนี่ยแหละพี่น้องเรื่องขายก็ค่อยว่ากันที่หลังเนาะ ถ้ามันมีหมากไม้เก็บ อันนั้นอันนี้ค่อยมื้อนี้เพิ่นกะ เอิ้นบอกให้เอา โหระพาไปให้ร้านก๋วยเตี๋ยวสามสิบบาท ปลูกนี่เสร็จเราก็จะได้ไปตัดให้เพิ่นค่ะพี่น้อง นี่เนาะลากะ ปลูกหนึ่งหลุม สามเมล็ดเนาะหนึ่งสิ เรียบร้อย ง่ายค่ะพี่น้องปลูก ปลูกแตงกวาปลูกง่ายเนาะแล้วก็มาอีก บ่โดนค่ะเดี๋ยวก็ออกเนาะ อันนี้ก็อีกหนึ่งหลุมเนาะพี่น้องแต่ว่ามันจะมีมดเดี๋ยว หนูจะจัดการมดก่อน หนูจะหยอดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง นี่เอามาให้เบิ่งเนาะปลูกน้ำไห้น้ำนาน้ำบานเฮานี่แหละจ้ะ หนาฮ้อนหนาใดก็ปลูกปลูกถ่าหนาฝนพี่น้อง ฝนมาก็พอดีละ นี่ค่ะหนึ่ง หนึ่งหลุมสามเมล็ดเนาะ ใส่ใส่กระถางแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใช้ได้ทุก ใช้ได้ทุก นี่แต่ว่าอย่าเอากระถางน้อยเด้อค่ะ อย่าเอากระถางน้อยน้อยเด้อเอากระถางใหญ่ๆ นี่ปลูกอยู่น้ำนา ปลูกอยู่น้ำนาเฮาเรียบร้อยค่ะ เสร็จรดน้ำเนาะ อันนี้ผักอีตู เบิ่งแมง แมง จับ เดี๋ยวหนูขออนุญาตทำการรดน้ำผักก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะ อีกประมาณสัก สามสี่วันเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้ดูเนาะว่าแตงกวา ได้งอกขึ้นมาเป็นลำต้นหรือยังเนาะค่ะ นะคะพี่น้อง อันนี้คือรากฝอยระบบรากเนาะค่ะ จากที่ เมล็ดพันธุ์ ที่ว่าเพาะเป็นต้นกล้าไว้ก่อนเนาะนี่รากเดินดีเบิ่งค่ะ รากขาว แตกรากดีเนาะพร้อมเจริญเติบโต อันนี้จะเป็นบวบน่าจะเป็นบวบงูเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เราปลูกไปแล้วสามสามถุงเนาะ อันนี้หนูก็จะมาปลูก ใส่กระถาง แต่ตามจริงกระถางอ่ะ อันนี้เป็นกระถางเบอร์สิบนะคะ ดินกับดินที่แบบนี้แหละพี่น้องที่ว่าหนูผสมไว้แล้วเนาะ ผสมไว้แล้วจะเป็นดินแบบนี้ ถ้ากระถางใหญ่กว่านี้จะดีเพราะว่าพี่น้องเบื้องรากเขา เขาต้องการพื้นที่หากินให้เยอะเนาะ แต่กระถางของหนูมันก็มีแค่เบอร์สิบ หนูก็ต้องใช้ตัวนี้ปลูกไปก่อน ถ้าใครมีเบอร์สิบสองอ่ะได้ยิ่งดีเนาะ หรือถุงแบบนี้ได้ก็ดีค่ะ พื้นที่หากินเยอะประมาณเดือน เดือนนิดๆก็ได้กินเนาะ บวบงูค่ะพี่น้อง อันนี้ลาเอามาให้เบิ่งว่าว่าการเพาะ การเพาะเป็นต้นกล้าก่อนมันมีผลดียังไงเนาะ ถ้าถ้าเราหยอดลงกระถางเลยหรือว่า เออเราไม่ได้ทำเป็นต้นกล้าน่ะ หนูว่ามันเสี่ยงต่อการ บ่เกิดค่ะพี่น้อง เสี่ยงต่อการบ่เกิด แต่ถ้าเราทำเป็นต้นกล้าแบบนี้ยังไงก็รอดร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เนาะ ใส่ปุ๋ยบำรุงดูแลเนาะ ใส่น้ำหมักใส่ ใส่ของบ้านเขาแหละค่ะ น้ำหมักใส่ขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมด ถ้าใครมีขี้เป็ดขี้ไก่เยอะเอามาหมักเป็นน้ำหมักด้วยพี่น้องได้ผลเร็วยิ่งกว่าใส่เป็นแบบผงเนาะ หมักสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ผลเร็ว อากาศร้อนก็หาผ้าสแลนให้บังเด้อพี่น้องเด้อ บังในลักษณะแบบนี้เนาะกรองแสง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะสองผืนเนาะต่อกัน นี่ค่ะ อันนี้ลาก็เอาให้เบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวลาขออนุญาตปลูกก่อนนะคะ นี่ สวยงามมากเลยทำเป็นแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์รอดนะคะ